เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่เราไปเป็นพยานเนี่ย ทำไมเราต้องเซ็นเป็นพยานนะครับถ้าเราไม่เซ็น เป็นพยานหรือในการทำนิติกรรมของเรา ไม่มีพยาน นิติกรรมนั้นจะสมบูรณ์ไหม หรือว่าเอกสารหรือหนังสือที่เราทำนั้นน่ะมันจะบังคับได้ตามกฎหมายไหม นะครับซึ่ง ก็จะมีคำตอบมาให้นะครับ กรณีการลงนามเป็นพยานเนี่ยนะครับ โดยหลักแล้วเนี่ย ไม่มีส่วน ไม่มีส่วนหรือไม่มีผลนะครับที่จะทำให้การทำนิติกรรมนะครับของเราเนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะโดยหลักแล้วนะครับสัญญาเกิดขึ้นเมื่อคำเสนอสนองถูกต้องตรงกันนะครับ คำเสนอสนองของคู่สัญญานะครับต้องตรงกันนะ ข้อตกลงมันเกิดนั่นเองนะครับ นะ สัญญาเกิดครับเกิดสัญญาขึ้นทันทีมีนิติกรรมสัญญาเกิดขึ้นทันทีเช่น นะครับผมต้องการขาย มือถือเครื่องนี้นะครับราคา สองหมื่น บาทสมมุตินะฮะ ให้กับ นายกอไก่นะครับ กอไก่ก็โอเค สองหมื่น บาท เออก็โอเคนะก็ ตกลงกอไก่ก็ตกลงเช่นนี้นะครับคำเสนอของผมก็คือต้องการขาย โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ สองหมื่น บาท นะครับ ขอไข่เอกอไก่เนี่ยตอบตกลงนะครับโอเค สองหมื่น บาท ก็ตกลงเช่นนี้สัญญาเกิดขึ้นทันที ผมมีหน้าที่ต้องส่งโทรศัพท์เครื่องนี้ ให้กับ กอไก่ กอไก่ก็มีหน้าที่ชำระเงินส่งมอบเงินให้ผมนะครับจำนวน สองหมื่น บาท นะสัญญาตัวนี้เกิดขึ้นแล้วทันทีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันมีสัญญาหรือนิติกรรมบางประเภทครับที่กฎหมายเนี่ย ต้องการที่จะให้มีพยาน หรือต้องการมีแบบนะครับ ลำพังเพียงแค่ ลำพังเพียงแค่คำเสนอสนองต้องตรงกันนั้นกฎหมายไม่ไม่บังคับให้นะครับ กฎหมายไม่บังคับให้คือถ้ามีคดีความกันเกิดขึ้นศาลก็ไม่พิพากษาให้ไม่บังคับให้นะครับ มันมีข้อยกเว้นอยู่สองกรณีนะครับกรณีแรกครับคือกรณีที่กฎหมายต้องการแบบครับ กฎหมายก็เขียนไว้เช่นทำเป็นหนังสือนะทำเป็นหนังสืออย่างเดียวไม่พอนะต้องจดทะเบียน ต่อเจ้าพนักงานด้วยอันนี้นะครับเป็นแบบกรณีที่สองกรณีที่ โอเคกฎหมายไม่ต้องการแบบแหละแต่ด้วยเจตนาของคู่สัญญาครับต้องการที่จะทำเป็นหนังสือ นะครับเช่นนี้สัญญาก็ยังไม่เกิดจนกว่าจะได้ลงนามนะครับจนกว่าคู่สัญญาจะได้ลงชื่อไว้ในสัญญา หรือลงทำกันเป็นหนังสือนะครับ ข้อตกลงนั้นต้องทำเป็นหนังสือถึงจะเกิดเป็นสัญญาที่สามารถบังคับกันได้นะครับก็มีอยู่สองกรณีนะครับ อ่าเรามาดูเรื่องพยานทีนี้โดยหลักแล้วนะครับ พยานไม่มีก็ได้ครับ ไม่มีผลให้การทำนิติกรรมนั้นไม่สมบูรณ์หรือไม่บังคับ ได้ตามกฎหมายบังคับกันได้โดยปกตินะครับถึงแม้การทำนิติกรรมนั้นไม่มีพยานหลักฐานนะครับ นะเพียงแต่ว่าถ้ามีพยานหลักฐานนะครับไม่ใช่ถ้ามีพยานหลักฐานถ้ามีคนลงลายมือชื่อเป็นพยานนะครับ มัน จะทำให้เมื่อมีการจะต้องบังคับเมื่อมีเหตุจะต้องบังคับคือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญามันทำให้การสืบสวนหรือการสอบสวนหรือการสืบพยานนะครับ มีความชัดเจนน่าเชื่อถือหรือง่ายต่อการที่จะทำให้ข้อเท็จจริงยุตินะครับ มากขึ้นนะครับถ้ามีพยานนะครับ แต่มันโดยหลักแล้วมันไม่มีผลที่จะทำให้การทำนิติกรรมนั้นไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีนิติกรรมหรือ เอ่อ สัญญาบางประเภทนะครับที่กฎหมายบังคับให้ต้อง คู่สัญญาเนี่ยต้องกระทำต่อหน้าพยานนะครับหรือต้องมีพยานรู้เห็นการทำนิติกรรมนั้นนะครับ ซึ่งกรณีเนี้นะครับก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แพ่งและพาณิชย์นะครับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี่เองนะครับ กรณีแรกนะครับกรณีที่หนึ่งครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีของการลง ลายพิมพ์นิ้วมือครับ ทำแกงใดครับตาประทับ หรือเครื่องหมายอื่นทำนองเดียวกันครับลงในเอกสารแทนการลงลายมือชื่อครับจะต้องมี พยานลงลายมือชื่อรับรองสองคนนะครับจึงจะถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นการลงลายมือชื่อของบุคคลนั้นนะครับตามมาตราเก้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ นะ คำว่าแกงใดคืออะไรแกงใดก็คืออะไรก็แล้วแต่ก็เรียกว่าสัญลักษณ์แล้วกันนะครับที่ ที่ใช้แทนลายมือชื่อนะครับ เช่นนี้นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ลายปั๊มลายนิ้วมือนะครับทำแกงใดทำตาประทับทำเครื่องทำเครื่องหมายอื่น สิ่งสิ่งนั้นถ้าไม่มีพยาน รับรองไว้สองคนครับถือว่า ถือว่าเอกสารชุดนั้นครับไม่ได้ลงลายมือชื่อของบุคคลนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องมีพยานก็ได้นะครับ โอเคนี่คือกรณีของการ พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับหรือว่าทำแกงใดกรณีต่อมาครับที่ต้องมีพยานครับกรณีการจัดทำบัญชีทรัพย์สินของผู้ไม่อยู่ครับ กรณีการจัด ทำบัญชีของผู้ไม่อยู่ครับตามมาตรา ห้าสิบสาม นะครับ บัญชีของผู้ไม่อยู่ตามมาตราห้าสิบนะครับก็คือผู้มีส่วนได้เสียในการขอให้ศาลสั่งให้ ตัวแทนผู้รับมอบอำนาจทั่วไปจัดทำบัญชีทรัพย์สินของผู้ไม่อยู่ขึ้น ตามที่ศาลสั่งก็ได้นะครับ มาตราหกสิบสองก็ก็ก็คือกรณีผู้จัดการทรัพย์สินครับที่ศาลสั่งตั้งขึ้นต้องทำบัญชีของผู้ ไม่อยู่ให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนนะครับนับแต่วันที่คำสั่งศาล โดยกรณีนี้นะครับในการทำบัญชีทรัพย์สินของผู้ไม่อยู่เนี่ยต้องลงลายมือชื่อ นะครับต้องมีพยานลงลายมือชื่อ รับรองนะครับความถูกต้องอย่างน้อยสองคนนะครับ พยานสองคนนั้นต้องเป็นคู่สมรสหรือญาติของผู้ไม่อยู่ ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีคู่สมรสหรือหาญาติไม่ได้หรือคู่สมรสและญาติไม่ยอมเป็นพยานจะให้ ผู้อื่นซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วเป็นพยานก็ได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับการทำบัญชีกฎหมายก็บังคับให้ ต้องมีพยานนะครับ นี่คือเป็นกรณีที่สองนะครับที่ต้องมีพยาน ต่อมานะครับเป็นกรณีที่สามครับ เป็นกรณีที่สาม เป็นกรณีที่สามนะครับ หลายคนบอกว่ารู้แล้วว่าเป็นกรณีที่สาม เป็นกรณีที่สามนะครับก็คือ การทำ นะครับการทำ การทำหนังสือบริคณห์สนธิครับการทำหนังสือบริคณห์สนธิ ของอะไรครับของบริษัทครับ นะ หนังสือบริคณห์สนธิตามมาตราหนึ่งศูนย์เก้าเก้าครับหนังสือบริคณห์สนธินั้นท่านให้ทำเป็นต้นฉบับไว้ไม่น้อยกว่าสองฉบับและลงลายมือชื่อของบรรดาผู้เริ่มก่อการและลายมือชื่อทั้งปวง นั้นให้มีพยานนะครับ ลงลายมือชื่อรับรองด้วยสองคนนะครับ หนังสือบริคณห์สนธินะครับก็เป็นหนังสือที่ เริ่มก่อการของบริษัทนั่นเองนะครับ ก็ต้องมีลายมือชื่อพยานรับรองนะครับ ด้วยสองคนนะครับ ต่อมานะครับกรณีที่สี่ครับ กรณีที่สี่นะครับที่ต้องมีพยานนะครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเก้าครับอันว่าหุ้น ก็คือการโอนหุ้นครับว่า อันว่าหุ้นนั้นย่อมโอนกันได้โดยมิต้องได้รับความยินยอมของบริษัทเว้นแต่เป็นหุ้นชนิดระบุชื่อลงในใบหุ้น ซึ่งมีข้อบังคับของบริษัทกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนะครับวรรคสองครับการโอนหุ้นชนิดระบุชื่อลงในใบหุ้นนั้น ถ้ามิได้ทำเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อผู้โอน กับผู้รับโอนมีพยานอย่างน้อย มีพยานคนหนึ่ง เป็นอย่างน้อยลงลายมือชื่อรับรอง ลายมือนั้นๆด้วยแล้วนะครับท่านว่าตกเป็นโมฆะเห็นไหมครับอันนี้เป็นเรื่องแบบเลยนะครับ <coughs> นะเพราะฉะนั้นการโอนหุ้นนะครับชนิดระบุชื่อนะครับ ต้องต้องลงลายมือชื่อผู้ โอนกับผู้รับโอนแล้วก็มีพยานนะครับมีพยาน ลายมือชื่ออย่างน้อยนะครับหนึ่งคนนะครับ ไม่งั้นตกเป็นโมฆะอันนี้เป็นกรณีที่สี่นะครับ ต่อมาเป็นกรณีที่ห้าครับ กรณีที่ห้านะครับ กรณีที่ห้าเป็นกรณีของ เอ่อการทำสัญญายอมครับไม่ใช่การการทำการยินยอมให้นะครับ การให้ความยินยอมให้ทำการสมรสนะครับ ของคู่สมรสนะครับ ก็คือนะครับ การมาตราหนึ่งสี่ห้าห้าบอกว่าการให้ความยินยอมให้ทำการสมรสจะทำได้แต่โดยอนุหนึ่งครับลงลายมือชื่อในทะเบียนสมรสขณะจดทะเบียนสมรสสองทำเป็นหนังสือแสดงความยินยอมโดยระบุชื่อผู้สมรสทั้งสองฝ่ายและลงลายมือชื่อ ของผู้ให้ความยินยอม อนุสามถ้ามีเหตุจำเป็นจะให้ความยินยอม ด้วยวาจาต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนก็ได้ นะครับเป็นการยินยอมที่จะสมรสด้วยวาจาครับ ต้องทำต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนมีพยานครับ ความยินยอมนั้น ถอนไม่ได้ครับ อันนี้เป็นกรณีที่ห้านะครับ กรณีที่ห้านะครับ กรณีที่หกครับกรณีที่หกเป็นกรณีการ ตกลงจัดการทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยานะครับ เป็นกรณีที่หกนะครับ นะ การทำสัญญานะครับจัดการทรัพย์สิน สัญญาก่อนสมรสนะครับ มาตราหนึ่งสี่หกหกบอกว่าสัญญาก่อนสมรสนะครับ เป็นโมฆะถ้ามิได้จดแจ้งข้อตกลงเป็น ข้อตกลงกันเป็นสัญญาก่อนสมรสนั้นไว้ในทะเบียนสมรสพร้อมกับการจดทะเบียนสมรสหรือมิได้ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อคู่สมรสและพยานอย่างน้อยสองคนแนบไว้ท้ายทะเบียนสมรส และได้จดไว้ในทะเบียนสมรสพร้อมกับการจดทะเบียนสมรสว่ามีสัญญาฉบับนั้นไว้นะครับ ก็เป็นกรณีที่ ก่อนที่จะสมรสนะครับสามีภรรยาตกลงกันว่าเฮ้ยถ้าคุณทำมาหาได้มานะเงินเดือนของคุณนะให้ตกเป็นสินส่วนตัวของคุณนะไม่ต้องมาเป็นสินสมรสนะ ถ้ามีข้อตกลงเช่นนี้นะครับ และได้ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อคู่สมรสและก็พยานอย่างน้อยสองคน นะครับแนบไว้ท้ายทะเบียนสมรสแล้วก็ได้จดไว้ในทะเบียนสมรสพร้อมกับการจดทะเบียนสมรสว่ามีสัญญาอย่างนี้ไว้อยู่แบบนี้นะครับ ถึงจะทำให้การ ทำสัญญาก่อนสมรสเรื่องจัดการทรัพย์สินเนี่ยของคู่สามีภรรยานะครับก่อนที่จะสมรสกันเนี่ย ไม่ตกเป็นโมฆะนะครับตามมาตราหนึ่งสี่หกหกนะครับนี้เป็นกรณีที่หก กรณีที่เจ็ดนะครับกรณีที่เจ็ดที่จะต้องมีพยานครับ กรณีที่เจ็ดนะครับ ว่าด้วยการหย่าครับ มาตราหนึ่งห้าหนึ่งสี่บอกว่าการหย่านั้นจะทำได้แต่โดยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายหรือโดยคำพิพากษาของศาล การหย่าโดยความยินยอมนะครับต้องทำเป็นหนังสือและมีพยานลงลายมือชื่ออย่างน้อยสองคนครับ การหย่าก็ต้องมีพยานอย่างน้อยสองคนเห็นไหมครับหย่าเป็นหนังสือแต่ถ้าหย่าโดยคำพิพากษาไม่ต้องมีพยานครับเพราะถึงศาลแล้วกฎหมายเชื่อศาลครับ นะครับถ้าหย่าโดยยินยอมจะต้อง ทำเป็นหนังสือและลงลงลายมือชื่ออย่างน้อย พยานอย่างน้อยสองคนนะครับกรณีที่เจ็ด กรณีที่แปดครับกรณีที่แปดที่ต้องมีพยานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับนิติกรรมที่ต้องทำเป็นพยาน ต้องมีพยานนะครับ กรณีที่แปดนะครับมาตราหนึ่ง ห้าเก้าสองครับให้ผู้ปกครองรีบทำบัญชีทรัพย์สินของผู้อยู่ในปกครองให้เสร็จ ภายในสามเดือนนับแต่วันที่ทราบคำสั่งตั้งศาลแต่ผู้ปกครองจะต้องร้องต่อศาลก่อนสิ้นกำหนดขอให้ยืดเวลาก็ได้ บัญชีก็คือการทำบัญชีของผู้ปกครองนะครับ ต้อง มีพยานรับรองความถูกต้องอย่างน้อยสองคนครับพยานสองคนนั้นต้องเป็นผู้บรรลุนิติภาวะและเป็นญาติของผู้อยู่ในปกครองแต่ถ้าญาติไม่ได้ก็ให้ผู้อื่นเป็นพยานก็ได้เห็นไหมครับ กรณีการที่ผู้ปกครองครับต้องทำบัญชี ทรัพย์สินของผู้อยู่ในปกครองนะครับ ต้องมีพยานอย่างน้อยนะครับสองคนเป็น ผู้บรรลุนิติภาวะและเป็นญาติของผู้อยู่ในปกครองนะครับกรณีที่แปด มาดูกรณีที่เก้าครับกรณีที่เก้าการทำพินัยกรรมนะครับ การทำพินัยกรรมการทำพินัยกรรมมีหลายประเภทครับ ก็ถ้าเป็นการทำพินัยกรรม แบบธรรมดาครับ นะ แบบธรรมดาอยู่ที่มาตรานะครับ หนึ่งหกห้าหกครับ พินัยกรรมแบบธรรมดาก็คือไม่ต้องเขียนเองนะครับแต่อาจจะพิมพ์หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ต้องทำเป็นหนังสือลงวันเดือนปีในขณะที่ทำขึ้นและผู้ทำพินัยกรรม ต้องลงลายมือชื่อไว้ต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนครับ ผู้ทำพินัยกรรมลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคน พร้อมกันซึ่งพยานทั้งสองคนต้องลงลายมือชื่อรับรอง รับรองลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมไว้ในขณะนั้นเห็นไหมครับ นะพยานสองคนนี้จะต้องลงลายมือชื่อกำกับว่ารับรองว่าผู้ทำพินัยกรรมได้ลงลายมือชื่อไว้ต่อหน้า ตัวเองนะครับโดยที่พยานสองคนไม่จำเป็นต้องรู้เนื้อความครับแต่ว่าต้องรู้เห็นเป็นใจขณะที่ผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยเห็นผู้ทำพินัยกรรมลงลายมือชื่อในพินัยกรรมนะครับ ในการทำพินัยกรรมฉบับธรรมดานั้นพิมพ์เองก็ได้นะครับพิมพ์เองก็ได้ ใครพิมพ์ก็ได้นะครับแต่ผู้ทำพินัยกรรมต้องลงลายมือชื่อด้วยตนเองแล้วก็ต้องมีพยานอย่างน้อยสองคนครับ ลงลายมือชื่อรับรองว่าผู้ทำพินัยกรรม ผู้ทำพินัยกรรมนั้นลงลายมือชื่อในพินัยกรรมด้วยตนเองครับ นะครับแต่ถ้าเป็นพินัยกรรมเขียนเองทั้งฉบับก็ไม่จำเป็นต้องมีละพยานนะครับ อย่างไรก็ตามรวมถึงการแก้ไขตกเติมก็ต้องมีพยานรับรองด้วยนะครับ ว่า กรณีพินัยกรรมธรรมดานะครับพินัยกรรมธรรมดานะครับจะต้องมีพยานนะครับถ้ามีการแก้ไขเพิ่มเติม พินัยกรรมฉบับที่ทำไปแล้วนะครับการแก้ไขเพิ่มเติมก็ต้องมีพยานด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ พินัยกรรมต่อมานะครับอันนี้เป็นกรณีที่เก้าใช่ไหมอ่าใช่ไหมครับที่เก้ากรณีที่สิบครับพินัยกรรมฝ่ายเมืองครับฝ่ายเมืองก็ไปทำที่อำเภอครับ นะ ก็ต้องทำต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนพร้อมกันเหมือนกันนะครับ อันนี้หนึ่งหกห้าเจ็ดเนี่ยเป็นพินัยกรรมเขียนเองนะครับเป็นพินัยกรรมเขียนเองลายมือของตัวเองไม่ต้องมีพยานครับทำเองเขียนเหมือนจดหมายนี่แหละเพียงแต่ มีคำว่าถ้าข้าพเจ้าถึงแก่ความตายขอให้ทรัพย์สินดังต่อไปนี้ตกแก่คนนั้นคนนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ ต้องแช่งตัวเองด้วยนะครับ ทีนี้กรณีที่เก้าก็คือหนึ่งหกห้าแปดครับเอกสารฝ่ายเมืองทำที่อำเภอครับจะต้องลงลายมือชื่ออย่างน้อยสองคนพร้อมกันนะครับ นะกรมการอำเภอก็คือนายอำเภอนั่นแหละครับ นะ ก็ลงลายมือชื่อนะครับ แล้วก็ ผู้ทำพินัยกรรมและพยานทราบได้ชัดนะครับก็คือมีพยานนะครับ ต่อมาเอกสารฝ่ายเมืองนะครับจะทำ นอกหรือในก็ได้นะครับก็ไม่ได้ว่ากันกรณีมาตราหนึ่งหกห้าแปดก็ต้องการพยานนะครับเอกสารฝ่ายเมืองนะครับ นิติกรรมฝ่ายเมืองนะครับที่ทำอำเภอก็ต้องการพยานนะครับ ต่อมาครับ ต่อมานะครับ กรณีการทำพินัยกรรม การทำพินัยกรรมนะครับ การทำพินัยกรรม เมื่อมีพฤติการพิเศษนะครับที่ไม่สามารถจะทำพินัยกรรมได้ตามแบบอื่นได้นะครับ ก็ต้องมีพยานครับกรณีมาตราหนึ่งหก หกสามนะครับกรณีมาตราหนึ่งหกหกสามนะครับ นะต้องแสดง นะครับผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยจะต้อง ทำพินัยกรรมเอ่อจะต้องแสดงแสดงเจตนาข้อกำหนดพินัยกรรมต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคน ซึ่งอยู่ณที่นั้นพร้อมกันครับพยานทั้งสองต้องไปแสดงตนต่อกรมการอำเภอโดยไม่ชักช้านะครับและแสดงข้อความที่ผู้ทำพินัยกรรมได้สั่งด้วยวาจาก็คือพินัยกรรมด้วยวาจานะครับ นะต้องทำต่อหน้าพยานนะครับ ข้อกรณีที่สิบนะครับที่ต้องการพยานนะครับก็คือพินัยกรรมวาจาครับ ต่อมากรณีที่สิบเอ็ดครับกรณีที่สิบเอ็ดที่ต้องมีพยานนะครับในการทำนิติกรรม กรณีที่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือกรณีที่นะครับ กรณีที่ เอ่อ กรณีที่ ระหว่างในระหว่างที่ประเทศอยู่ในตกภาวะสงครามนะครับ กรณีเช่นนี้นะครับในการทำพินัยกรรม นะครับ ในการทำพินัยกรรมนะครับก็ ทำเช่นเดียวกันกับพินัยกรรม ฉบับ แต่ละ ฉบับนะครับก็ทำเหมือนกันแต่ว่าก็เปรียบเทียบให้นายทหารเรือหรือข้าราชการสัญญาบัตรเนี่ยเป็นเป็นนายอำเภอแทนนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็มาถึงพยานในข้อกรณีของพยานนะครับ ในการทำพินัยพิครับ ในการทำพินัยกรรมจะมีคุณสมบัติผู้ที่ต้องห้ามเป็นพยานนะครับก็คือผู้ยังไม่รู้นิติภาวะผู้วิกลจริตหรือผู้ถูกศาลสั่งให้เป็นคนเสมอด้วยความสามารถบุคคลที่หูหนวกเป็นใบ้ จักษุบอดทั้งสองข้างอย่างนี้นะฮะก็ต้องห้ามการเป็นพินัยกรรม นะครับแล้วก็หลักการทำพินัยกรรมนะครับผู้ พยานนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยข้อความให้พยานทราบนะครับ พยานในการทำพินัยกรรมนะครับ ต่อมาครับในการจัดทำบัญชีของ ผู้จัดการมรดกนะครับกรณีที่สิบสองนะครับ สิบสองไหมทุกคนทุกคน อ่าสิบสองครับ กรณีสิบสองนะครับกรณีผู้จัดการมรดกนะครับ ทำบัญชีทรัพย์มรดกครับ มาตราหนึ่งเจ็ดสองเก้านะครับ มาตราหนึ่งเจ็ดสองเก้าบัญชีต้องทำต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนซึ่งต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ในกองมรดกนั้นนะครับผู้จัดการมรดกนะครับไม่ใช่ เจ้าของทรัพย์สินนะครับคุณมีหน้าที่เป็นตัวแทนทายาทในการจัดทำบัญชีทรัพย์สินแล้วก็แบ่ง แบ่งทรัพย์มรดกให้กับทายาทนะครับ แล้วก็การทำบัญชีทรัพย์สินคุณต้องนะครับลงลายมือชื่อนะครับจะต้องทำบัญชีต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนนะครับ นะ ทีนี้ต่อมาครับกรณีที่สิบสามนะครับกรณีสิบสามไม่มีแล้วจบแล้วนะครับมีสิบสองทั้งหมดสิบสองกรณี ที่นิติกรรม ตามกฎหมายที่ต้องการพยานนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับถ้า ไม่ใช่กรณีสิบสองกรณีนี้นะครับกฎหมายไม่ต้องการพยาน นะครับที่จะทำให้ นิติกรรมนั้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับ กรณีพยานนะครับการมีพยานก็ดีตรงที่ ง่ายต่อการนำสืบนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ